ค่ะ วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2554 นะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมไร่อ้อยของคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
เทวี
เทวี
กับพี่อะไร
พงศิริ
พี่พงศิริครับ
อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะ
สามแยก
สามแยก
บ้านสามแยกหมู่7 ตำบล
หมู่ 7
หมู่ 7ตำบลวังบัวครับ
วังบัว
อำเภอ
คลองขุง
อำเภอคลองขุง
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทราบข่าวว่าใช้ซูเปอร์แม็ก X100 ของบริษัทมิกเนตเซ็นเตอร์
ค่ะ
ครับผม
กับไร่อ้อยของตนเอง
ครับผม
อ้อยที่เราเห็นเนี่ยเป็นพันธุ์อะไร
นี่ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ยครับก็ใส่แต่จำเพาะของ
ก็เรียกพันตองหนึ่ง
ซุปเปอร์แม็กอย่างเดียวนะครับเนี่ยเพราะว่าทำ
อ๋อ
เป็นอ้อยตอ
อ้อยก็ทำใหม่ด้วยก็ทำอ้อยเยอะประมาณ100
ค่ะ
กว่าไร่ครับเพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงก็ใส่ซุปเปอร์แม็กเนี่ยครับ
300 กว่าไร่ อย่างเดียว
ปุ๋ยไม่เคยใส่เลย
อันที่เราเห็นอยู่นี้เนาะ
ยูเรียนี่ไม่เคยใส่ครับครับผมครับผม
ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะเมื่อกี้บอก
ตองหนึ่ง
ตองหนึ่งครับตองหนึ่งแต่มันจะลำเล็ก
พันธุ์ตองหนึ่งอันนี้เป็นค่ะเป็นอ้อย ตอที่เท่าไหร่ละเขาเรียก
ตอที่สองครับ
ตอที่สองเนาะ
ครับครับ
แล้วประทับใจตรงไหน
ประทับใจที่ว่าตรงที่ผมฉีดเนี่ยครับ
มันประหยัดดีมันประหยัดมัน
มันขึ้นดีแล้วก็ประหยัดดีไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ต้นทุนเนาะ เรื่อง
เหรอ
มันดูแลไม่ทั่วถึงกันครับเนาะ
ต้นทุนด้วย
ครับแล้วฉีดกี่รอบครับเนี่ย
รอบเดียวครับรอบเดียวเนี่ยครับ
ฉีดรอบเดียวด้วย
ฉีดครั้งเดียว
เดียว
ครับฉีดครั้งเดียวครับ
อ้อยอายุได้กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ 6-7 เดือนครับ
6-7 เดือน
ตอนนี้ 6 เดือนหรือ7 เดือนนะครับประมาณนี้
คือพี่ทั้งสองเนี่ยพอใจละ
ครับ
พอใจเนาะเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะไปดูอ้อยที่เราไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลย
ว่ามันเห็นข้อแตกต่างชัดเจน
ครับครับ
แปลงเดียวกันปะครับ
แปลง
แปลงเดียวกันครับแปลงเดียวกัน
เจ้าของคนเดียวกันอีก
เจ้าของคนเดียวกัน
ค่ะเดี๋ยวเราไปเนาะค่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับผมครับผม
เนาะ เป็นพันตองอะไรนะคะเมื่อกี้บอกตองหนึ่งเนาะแปลงนี้ติดกันเลย
ตองหนึ่งครับตองหนึ่ง ติดกันเลยครับแปลงเดียวกันแปลงเดียวกัน
แปลงเดียวกันเจ้าของคนเดียวกัน
ครับเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยครับ
เดินไปอีกหน่อยไม่ใช่ตรงนี้
ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะคะ ช่างภาพ ค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ้อยที่อ้อยน้ำท่วมครับขึ้นได้เลยมันก็เตี้ยอยู่ครับโอ้ผมว่าไปปุ๋ยบ่ได้ใส่มัน
เริ่มตรงนี้ใช่ไหมคะพี่
ก็งามอยู่ดิ
งาม <laughs> มีอะไร
เนี่ยครับตรงนี้เขาจะยุดละบาทตอนนี้ยุดละครับ
ตรงนี้คือมันต่างกันยังไงคะพี่อุ้ยตาย
ครับผมครับผมครับผม
ตรงนี้ต่างกันยังไงกับตรงโน้น
ครับครับครับ
ตรงนี้ถ้าเท่าที่เราสังเกตมันต่างยังไงคะ
ครับครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้
ต้นมันจะเตี้ยครับ
ต้นมันเตี้ยไม่สูง
ครับผมครับผม
ลำเล็กลำเล็กเห็นไหม
ลำเล็กแล้วก็ต้นเตี้ยเลยครับที่แปลงเดียวกันด้วยนะครับถัด
อ๋อ
ครับ
มาประมาณเม็ด
ใบ
เขียวเห็นไหม
สองเม็ดเนี่ย
ก็ต่างกัน
ใบก็ต่างกัน
ใบก็ต่างกันมันไม่ค่อยยืดนะ
มันไม่ค่อยยืด
ไอ้ที่ปุ๋ยไม่ได้ใส่แล้วก็ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดในตอนนี้เพิ่งจะมาใส่ปุ๋ยยูเรียประมาณสักเกือบครึ่งเดือนแล้วครับเนี่ยใส่ปุ๋ยยูเรีย
อันนี้ขนาดใส่ยูเรียไปแล้ว
ใส่แล้วครับใส่ไปแล้วเนี่ยใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
เพราะผมว่าไม่ได้ฉีดฮอร์โมนตอนนั้นไม่ได้ใส่เลย
แต่นั้นไม่ได้ใส่เลย ค่ะก็
คือตัวนี้ผมว่าไม่ได้ฉีดฮอร์โมนก็เลยต้องเอายูเรียมาใส่ลองดูก็เริ่มใส่ไปเลยครับเนี่ยใส่ไปแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ใส่ ค่ะ ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ
มันน้ำเนาะน้ำ
ครับครับ
ค่ะก็เห็นข้อแตกต่างชัดเจนมากเนาะก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับแตกต่าง ครับ ครับผมครับผม
ค่ะ ต้องเรียกพี่เนาะเพราะ